สวัสดีค่ะ ช่องพัชชาโหราพรหมญาณค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงโดยใช้หลักวิชาไพ่พรหมญาณ ผสมกับการอ่านวิธีการโคจรของดวงดาว สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาคือไม่ทราบเวลาเกิด สามารถดูได้จากราศีโดยใช้ไพ่เป็นตัวบอกเรื่องราวให้คุณได้รับรู้รับทราบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงนะคะ ประจำเดือนเมษายนของชาวลัคนาราศีธนู คุณธนูเดือนนี้เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่น่าอิจฉาเดือนหนึ่งของคุณนะ คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรียกว่าเดือนนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนจุดสตาร์ทของการเปลี่ยนแปลง บางท่านเนี่ยรอคอยอะไรอยู่มันมีทรายมานานแล้วล่ะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แต่พอมาถึงเดือนนี้ไอ้สิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะมันมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะ มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น เพราะอะไร คุณมีดาวถึงสี่ดวงนะคะ มารวมตัวกันอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ปุตตะแปลว่าความรู้สึกในใจก็ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดี คุณมีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ย โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าคุณจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ มีเรื่องที่น่ายินดี คุณจะได้รับชื่อเสียง ได้รับเกียรติ ได้รับเสียงชื่นชมนะ รอคอยอะไรอยู่มันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ ดาวเจ้าเรือนดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรร่วมกันกับดาวพฤหัส ซึ่งเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ซึ่งดาวพฤหัสคือดาวตัวตนของคุณนะคุณธนูนะ แปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนความร่วมมือจากคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะ บางท่านนะมีการเปลี่ยนแปลงสังคมเลยนะ เปลี่ยนเพื่อนใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนบ้านใหม่ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ทุกอย่างมันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหมดเลย บางคนเปลี่ยนวิถีชีวิตไปในรูปแบบใหม่ๆเลยนะคะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเข้ามาร่วมด้วยนะ บางท่านเนี่ยใช้จ่ายเงินเยอะนะไปกับการเดินทาง ก็แน่นอนอยู่แล้วนะ ถ้าเรามีการที่จะต้องเปลี่ยนสังคมเนี่ย ภาษีสังคมย่อมตามมาแน่นอน คุณธนูเดือนนี้จะมีเกณฑ์การที่จะต้องได้เข้าไปช่วยเหลือคนรอบข้างนะ เนื่องจากว่าดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ย เดินเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีสังคมใหม่เกิดขึ้น แล้วสังคมใหม่เนี่ยมันจะนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายนะ ดาวกระดุมพระดาวเสาร์เนี่ยเดินเข้าสู่เรือนสหัชชะก็ต้องเสียเงินไปกับการเดินทาง เสียเงินไปกับคนรอบข้างคนรอบตัว ภาษีสังคมค่าใช้จ่ายในการออกงานนะ คุณจะได้รับเกียรติ คุณจะได้ไปงานที่มีเกียรติ มีเกณฑ์การเดินทางไกลไปต่างประเทศอย่างที่บอกมา ในส่วนของความรักเนี่ยคนโสดมีโอกาสเจอความรักนะบางท่านเจอกันจากการทำงานหรือบางท่านเจอกันเนี่ย มาเป็นคนรักกันนะเนื่องจากพัฒนาความสัมพันธ์จากการเคยเป็นแฟนกันมาก่อนเคยรู้จักกันมาก่อนอยู่ในสังคมเดียวกันมาก่อน คนที่เคยเลิกราหรือคนที่เคยมีประเด็นมีโอกาสเกิดลมพัดหวนนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้ามาเล็งลักในขณะเดียวกันดาวเจ้าเรือนวินาศก็เป็นดาวเดียวกับดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวอังคารเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเกณฑ์ลมพัดหวนมีเกณฑ์การกลับมารักกัน ใหม่อีกครั้งพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งแก้ไขปัญหาในเรื่องของความรักกันใหม่อีกครั้งก็คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านั่นแหละส่วนคนมีคู่มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะคะมีโอกาสนะถ้ารอคอยบุตรเนี่ยมีโอกาสตั้งครรภ์นะดาวหลายดวงไปรวมตัวกันอยู่ในเรือนปุตตะทั้งดาวตัวคุณดาวสุภะนะคะดาวกัมมะดาวปัตตนิใครใครที่อยากมีน้องเนี่ย รอคอยที่จะมีน้องเนี่ยมีเกณฑ์สมหวังได้นะคะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของไพ่พรหมญาณ ไพ่ใบแรกนะคะวาสนาตัวตนของคุณคุณได้ไพ่เทพพระอังคาร อืมอย่างที่บอกไปในเรื่องของดวงดาวเดือนนี้เมษายนเนี่ยคุณมีดาวหลายดวงนะไปรวมตัวกันอยู่ในเรือนปุตตะเรียกว่า เดือนนี้คุณคุณธนูเนี่ยคุณเป็นทั้งนักรบนักเลงและนักรัก นะทั้งเรื่องงาน อ่าเรื่องเงินเรื่องความรักคุณไม่เป็นสองรองใครทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยมาด้วยความขยันขันแข็งมาจากการเอ่อ เอาจริงเอาจังมาจากการมุ่งมั่นขยันในการทำงานขยันในการหาเงินนะคะหรือในความรักเนี่ยเขาก็เรียกว่าคุณเป็นนักรักตัวยงนะอย่างที่บอกโอกาสดีๆทุกอย่างเลยความรักการงานการเงินนักรบนักเลงนักรักมีพร้อมสับในตัวคุณในเดือนนี้นะคุณคุณคุณธนูให้ระวังนิดนึงนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นใบแรกระวังเรื่องของความใจร้อน ระวังเรื่องของอารมณ์เดือนเมษาหน้าร้อนเนาะอากาศมันร้อน พยายามทำใจให้เย็นนะอย่าใจร้อนเออ นะคะ ไพ่ใบที่สองในตำแหน่งของการเงินเนี่ยคุณได้พระเกศมงคล ไพ่ไพ่ใบนี้เรื่องการเงินการทองไม่ติดขัดนะใครที่รอคอยเงินอยู่เนี่ยมันมีเกณฑ์นะที่คุณจะได้รับใน เงินที่คุณรอคอยรอคอยสิ่งใดมีเกณฑ์การสมหวังมีโอกาสสมหวังมีโอกาสเดินทางไกลติดต่อต่างชาติต่างภาษาติดต่อสื่อสารเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะในส่วนของเพื่อนฝูง รอบข้างเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะบอกเลยอ่ะคุณธนู บริวารรอบข้างคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณ ไพ่ท้าวเวสสุวรรณน่ะท่านเป็นตัวแทนของ เศรษฐีนะนักธุรกิจ รุ่นใหญ่เลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของคุณธนูอย่างที่บอกไปในเรื่องของดวงดาวน่ะคุณมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารได้ร่วมหุ้นลงทุนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในงานนะได้รู้จักสังคมใหม่ ได้รู้จักมิตรภาพใหม่ๆซึ่งมันจะนำพาชื่อเสียงลาภยศเกียรติเกียรติยศสิ่งดีๆมาให้คุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับดวงดาวนะคุณธนูมั่นใจได้เลยว่าเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นเดือนดีๆนะออร่าราศีทุกอย่าง จัดเต็มนะคะรอคอยสิ่งใดอยู่เนี่ยเทพธิดาพระจันทร์ขึ้นมาท่านบอกว่า คุณเตรียมงานฉลองไว้ได้เลยนะ โอกาสสำเร็จมีสูงมากแล้วจะเป็นความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาในระยะอันสั้นไม่ไกลไม่นานนะคะเขาเรียกว่าแต่งตัวสวยไว้รอเลยนะเออถ้าใครรอคอยเรื่องความรักนะแต่งหน้าเขียนคิ้วรอได้หรือถ้าใครรอคอยโอกาสในเรื่องของการงานการเงินโอกาสนั้นน่ะกำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้ ในส่วนของครอบครัวนะจะเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะเรามีความรู้สึกว่าคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่นะคุณธนูตอนนี้ นะการ มีภาระความรับผิดชอบเยอะถ้าท้าววิรุฬหกใบนี้ขึ้นมาคู่กันกับไพ่พระทักษะเนี่ยมันแปลว่าความรับผิดชอบของคุณมีสูงมากบางครั้งอาจจะต้องได้เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลบริวารนะคนรอบข้าง อ่ะ เออนะ บริวารคนรอบข้าง คนรอบตัวนะทุกคนเขาหวังมาพึ่งคุณหมดเลยแต่ถามว่าคุณเป็นที่พึ่งให้เขาได้ไหมคุณตัวคุณเองอ่ะ คุณก็เป็นที่พึ่งให้เขาได้อันนี้คือเรื่องที่น่ายินดีนะ เออเราเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้นะเป็นการสร้างทานบารมีนะเหมือนเป็นคุณเหมือนคุณเป็นเสาหลักอ่ะเป็นที่พึ่งของครอบครัว เอ่อต้องช่วยเหลือคนอื่นแม้กระทั่งในเรื่องของคนรักคู่ครองหรือ ญาติมิตรพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งทุกคนเขาก็จะเข้ามา ขอความช่วยเหลือจากคุณนะถ้ามันไม่ใช่ความช่วยเหลือทางด้านการเงินเนี่ยบางครั้งขอได้แค่คำปรึกษาคุณมักจะเป็นคนที่ คือดาวพฤหัสนะเนาะคุณธนูตัวของคุณนะคือดาวพฤหัสคุณก็ชอบสั่งสอนชี้แนะแนวทางแล้วคุณก็เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถที่จะให้คำแนะนำแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของคนรอบข้างได้นะเออบางครั้งเนี่ยเนี่ย เทพธิดาแมงป่องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของคนที่เก่งฉลาด แต่มีความหวาดระแวงนะในความเก่งในความฉลาดของคุณน่ะมันก็ไม่ค่อยจะไว้ใจใครหรอกคุณก็รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมมนุษย์น่ะเออแต่คุณก็ช่วยเหลือเขานะไพ่ใบนี้มันเป็นการสร้างฐานบารมีอย่างหนึ่งแต่ไพ่ใบนี้พอขึ้นมาตำแหน่งอริเนี่ย คุณต้องทำใจหน่อยนะว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่คุณช่วยเหลือคนอื่นเขาไปคุณไม่ต้องหวังผลนะ มันเหมือนกับเป็นการสร้างทานบารมีอ่ะบางครั้งบางอย่างอะไรที่มันเสียไปอ่ะถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงนะก็ถือว่า เออ เราเกิดมาเพื่อถ้าคุณเชื่อเรื่องกรรมนะบางอย่างนะถ้าไพ่เทพธิดาแมงป่องขึ้นมาตรงตำแหน่งเนี้ยเขาเรียกว่าบางอย่างที่สละได้ให้ได้เนี่ยก็ ก็ให้เขาไปเถอะนะอย่ายึดมั่นถือมั่นแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าเราต้องต้องรู้จักปล่อยวางนะไพ่ใบนี้นะเก่งฉลาดหวาดระแวงแต่ต้องปล่อยวางนะคะไม่งั้นคุณจะคุณจะเครียดนะอืม ในส่วนของการงานโอ้โหไพ่นะคะคุณได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรนะคู่กันมากับพระนางสีดานะที่แล้วก็คู่กันมาอีกกับพระแม่โพธิ์ศพสามใบเนี้ยยังไงดีล่ะมันเป็นเหมือนกับว่า อะไรที่คุณรอคอยจากทางไกลอ่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะสมหวังถ้าใครรอข่าวดีนะจากทางไกลอ่ะคุณจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้แหละสิ่งใดๆที่คุณทำมานะคุณจะได้รับผลตอบแทนเป็นตัวเงินตัวทองเป็นลาภยศเป็นเกียรตินะเป็นสิ่งดีๆเขาเรียกว่า เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณทำมาแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีๆไพ่พระแม่โพธิ์ศพประกบอยู่คู่กับ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะ แสดงว่างานของคุณเนี่ยมันมีทิศทางไปในทางที่ดีมากๆบางท่านเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตเลยแหละได้รับเงินก้อนโตจากการทำงานไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรนะคะ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะที่คุณรอคอยนะคะในโปรเจกต์งานใหม่โปรเจกต์ที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่นะคะมันมีเกณฑ์สำเร็จหมดเลยในเรื่องของการงาน ทีนี้ อย่างที่บอกไปว่าคุณธนูถ้าใครมีเกณฑ์การถ้าใครได้มีเรื่องที่จะต้องวางแผนที่จะเดินทางไกลติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษาหรือมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบอกเลยว่าคุณลุยเลยนะไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของคนที่ คิดแล้วลงมือทำนะไม่ใช่คิดแล้วไม่ทำ คือคิดแล้วลงมือทำแล้วมันประสบผลสำเร็จเพราะคุณได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพขึ้นมาด้วยเนี่ยมันจะไม่สำเร็จได้ยังไง โปรเจกต์อะไรที่คุณวางแผนไว้น่ะที่คุณกำลังจะเริ่มต้นน่ะคุณมั่นใจได้เลยนะว่ามันจะเป็น ผลสำเร็จตามมาให้คุณประโยชน์กับคุณอย่างที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องของงานที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารนะคะงานที่ต้องมีการวิ่งเต้นเดินทาง ต่างชาติต่างภาษาโดดเด่นมาก ในเรื่องของ อ่าสุขภาพนะคะให้ระวัง ให้ระวังเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อนะมีพระวิษณุกรมขึ้นมาคู่กันกับพระอังคารเนี่ย คุณอาจจะใช้ความคิดความเครียดในเรื่องของการทำงานมากนะเดือนนี้ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการทำงานได้ด้วยนะอุบัติเหตุจากการทำงานกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเป็นไปได้หมดนะคะ คุณธนู ในส่วนของความรักบอกแล้วนะ คุณธนูคุณมีเกณฑ์อย่างที่บอกไปว่า ไพ่รจนากับสังทองเนี่ย คุณธนู สำหรับคนที่มีประเด็นที่เลิกร้างห่างรากันไปหรือว่ามีประเด็นเคยเคยรักกันอยู่แล้วต้องมีเหตุให้ต้องจากกันนะมันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์แต่ทีเนี้ยการพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่ต้องยอมรับความแตกต่างนะคะในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดเนี่ย คนโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจออย่างที่บอกนะคะมีตัวเลือก มีคนเข้ามาให้เลือกแต่คนโสดคุณธนูเรามีความรู้สึกว่าคุณเป็นสาวสวยนะถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นคนเสน่ห์แรงถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเสน่ห์แรงนะนักรบนักเลงนักรักคุณจะมีตัวเลือกเข้ามานะบางครั้งอาจจะเลือกไม่ได้นะในเดือนนี้นอกจากเนื่องจากว่าคุณค่อนข้างฮอต สำหรับคนมีคู่เรามองว่าได้มีการร่วมมือกันทำอะไรด้วยกันนะสำหรับคนมีคู่อ่ะเพราะว่า ผ่านอะไรกันมาด้วยกันสักระยะหนึ่งแล้วล่ะสำหรับคนธนูนะคะคราวนี้เดือนนี้ดาวคู่จริงๆเนี่ยมันไปตกในเรือนปุตตะแล้วดาว ดาวพุธนะคะกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่สติปัญญามันมองเห็นว่าคุณเหมือนจะมีการได้ร่วมมือร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรกับคู่ด้วยซ้ำสำหรับคนที่ยังทำงานด้วยกันยังมีคู่ด้วยกันนะคะ เอาล่ะคนธนูสรุปภาพรวมในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นเดือนแห่งการที่คุณจะต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆบางครั้งเนี่ยหน้าที่ความรับผิดชอบนั้นน่ะปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวมีอยู่นะคุณจะได้รับ เกียรติได้รับ ความสมหวังในสิ่งที่รอคอยในระยะเวลาอันใกล้นี้แหละค่ะคุณธนูโชคดีนะคะคุณธนูทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ